สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวธาตุลมทุกๆท่านด้วยนะ เมถุนตุลกุมนะคะ วันนี้เรามาดูดวงความรักนะคะ ความสัมพันธ์นะคะของคุณประจำช่วงเดือนสิงหาคมกันนะ สำหรับชาวธาตุลมนะคะ มาในวันนี้ขออนุญาตนับตามลัคนาราศีแบบไทยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูกันเลยนะว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ The Star ตำแหน่งแรกเลย The Star สำหรับตัวตนของคุณเนี่ยหลายท่านจะรู้สึกว่าตัวเองดูดีขึ้นนะคะ กลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น สวยหล่อขึ้นนะคะ แล้วก็มีคุณค่ามีความสุขมากขึ้น สบายๆกับชีวิตและ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ เราก็ค่อนข้างที่จะปล่อยวางนะ แล้วก็มองไปในอนาคต มองเห็นแสงสว่างที่งดงามที่มาจากตัวเองเนี่ยได้ชัดเจนมากกว่าสิ่งใด ถึงแม้ว่าเราจะอยู่บนความเศร้านะ บางท่านเนี่ยอกหักมาหรือว่านะมืดมนกับชีวิตมาตลอดเลย ไม่รู้ว่าจะมีใครสักคนที่จะเป็นคู่ชีวิตไหมนะคะ หรือบางท่านเนี่ยก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาอาจจะไม่คิดว่ามีคู่แท้คงจะไม่มีความรักแล้วนะคะ เฉยๆและมาในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ คุณมองว่าคุณเนี่ยสง่างามนะคะ ดูดีมีภาพลักษณ์ที่โดดเด่นนะคะ มีราศีที่สามารถที่จะเปล่งประกายออกมาจากตัวของเราเองได้ สร้างความสุขด้วยตัวเราเองได้นะ แล้วก็จะมีความรู้สึกว่า เออ ช่วงเนี้ยจะกลับมามั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะมีความคิดที่เป็นบวกมากขึ้นนะ นั่นหมายความเรื่องราวของความรักเนี่ย ใครโสดอยู่เราก็จะไม่ค่อยกลัวและว่าใครจะเข้ามาหลอกมาโกหกหรือเปล่ารักจะไปยังไงคือคุณก็จะคิดในแง่ดีนะคะ อย่างน้อยคนที่เข้ามาก็จะได้เป็นมิตรภาพที่ดีสำหรับคุณหลายๆท่านก็จะเริ่มมองในมุมนี้นะคะ มีพลังงานของความเป็นสองไม้เท้ามาค่ะ สองไม้เท้านะคะ เริ่มมองไปในอนาคตและคาดหวังถึงการมีคู่ชีวิตที่ดีนะคะ คาดหวังถึงการมีความสัมพันธ์ที่ดี อยากเดินทางไปสักที่หนึ่งที่มีใครสักคนนะคะ ที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างร่วมทุกข์ร่วมสุขเคียงบ่าเคียงไหล่กันไปนะ มีพลังงานของความเป็นราชินีถ้วยนะคะ อะไรก็ตามที่มันเคยผิดหวังมานะ คุณค่อนข้างที่จะปล่อยวางและ ลึกๆถึงแม้ว่ามันจะอ่อนแออ่อนไหว แอบมีความไม่สบายใจนะคะ แต่ก็ไม่ได้เอาตัวเองไปจมอยู่กับความทุกข์ ถึงแม้จะผ่านความผิดหวังผ่านความเสียใจนะคะ บางท่านเนี่ยโสดมานาน จนกลายเป็นความชินชาแต่กลับมาในเวลานี้ คุณมองว่าคุณเองก็มีความดูดีในระดับหนึ่งนะคะ มีสง่าในระดับหนึ่งที่เชื่อว่าก็ต้องมีสักวันหนึ่งแหละ ที่จะได้พบเจอกับคนที่ดวงชะตาสมพงษ์กันนะคะ แล้วก็บ่งบอกเช่นนั้นด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อคุณหันหลังให้กับความเศร้านะคะ หรือว่าหันหลังให้กับความกลัวต่างๆนะ มันกำลังจะเปิดประตูเข้าไปสู่บทบาทใหม่ของชีวิตนะคะ ที่คุณจะได้ออกไปสู่โลกภายนอกที่งดงามสดใสมีแต่บรรยากาศดีๆเนี่ยค่ะ ทำให้คุณได้ผจญภัยกับชีวิตรักครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นนะ พลังงานของคนโสดเนี่ยบอกเลยว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีเสน่ห์ หลายท่านนะคะชาวธาตุลมค่ะมีโอกาสที่จะได้สละโสดเกิดขึ้นหรือกำลังจะมีโอกาสได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่เจอคนแปลกหน้าเจอคนที่เราเองก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราอยากจะคุยหรือว่าเราจะถูกใจกับคนประเภทนี้นะคะแต่พอเรามีความคิดที่มันเป็นบวกมากขึ้น คุยกับใครแล้วรู้สึกคลิกสบายใจนะคะคุณก็เลือกที่จะให้ใจหรือว่าคุยไปเรื่อยๆมันเลยทำให้คุณเนี่ยเห็นถึงพลังงานบวกของตัวเองนะคะพอเรามีพลังงานบวกเรามองโลกในแง่บวกอะค่ะคนที่เราจะดึงดูดเข้ามาเขาก็จะมองคุณในแง่ที่ดีมองว่าคุณเป็นคนที่มีพลังงานบวกก็จะส่งผลให้คุณนะ มีเสน่ห์นะคะมีแรงดึงดูดเพศตรงข้ามจากความเหงาที่ชาตินี้เวลานี้ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะกลับมามีความรักที่สมบูรณ์แบบอีกครั้งนะมันบ่งบอกว่าความรักที่งดงามกำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะให้คุณได้มีความสุขนะ คุณกำลังจะมีคุณค่าดีๆสำหรับความรู้สึกของใครสักคนหนึ่งหรือว่าเป็นความหวังที่ดีสำหรับใครคนหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมีพลังงานของชาวธาตุลมนะพลังงานของนะคะรักทางไกลรักต่างชาติพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะหรือว่าพลังงานของคนที่เขาเข้ามาแล้วเขามีความจริงจัง มีความปรารถนาดีที่จะจริงใจต่อคุณและพิสูจน์ความสัมพันธ์ว่าเขาก็มีค่าพอที่ควรที่จะคู่ควรกับคุณนะมันมีพลังงานที่คุณกำลังจะเจอกับคนที่ เรียกได้ว่าถือว่าเป็นคนที่เราถูกใจนะคะและเป็นคนที่ค่อนข้างมีสายเปย์เข้ามาในชีวิตด้วยนะเนี่ยหรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีความทุ่มเทเต็มที่พอสมควร แต่ตัวคุณเองนะคะเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ได้จะปลดล็อกทั้งหมดขนาดนั้นนะคะเรายังมีความรู้สึกว่าระวังตัวระวังใจอยู่บางท่านคือโสดมานานหรืออยู่กับความเหงามานานนะคะถึงเจอใครสักคนหนึ่งเรารู้สึกดีเราไม่ได้ปิดกั้นก็จริงแต่เราก็ไม่ได้เปิดให้เขาเข้ามานะคะคุณยังมีอ่าคุณยังมีการระวังใจตัวเองอยู่คุณยังห่วงความเป็นส่วนตัวอยู่นะคุณยังรู้สึกว่าถ้าจะคุยจะจีบกันก็ยังต้องการพื้นที่ส่วนตัวนะคะเพราะว่าไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยในอนาคตมันไม่มีอะไรแน่นอนเพราะว่าคุณเองก็ผ่านเรื่องความผิดหวังนะคะผ่านความมืดมนในการมีชีวิตคู่มานะคะหรือใครที่มีคู่ชีวิตมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยมันบ่งบอกว่า บางทีเราก็อาจจะรู้สึกว่าเริ่มรักกันน้อยลงนะคะมันเป็นความอิ่มตัวก็ได้นะแต่ว่าก็ยังเห็นว่ายังจำเป็นที่จะต้องมีกันและกันอยู่ อาจจะด้วยอย่างน้อยมันก็เป็นเซฟโซนสำหรับกันและกันนะคะแล้วก็เป็นครอบครัวกันนะสร้างอะไรมาด้วยกันผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมันเลยจุดคำว่าเราจะต้องไปคิดเล็กคิดน้อยแล้วนะคะแต่มันกลายเป็นว่าในการอยู่ด้วยกันของคุณในช่วงนี้นะเราก็อยู่เป็นเพราะว่าหน้าที่ของเรานะคะราชินีไม้เท้าเนี่ยมันมันอ่อนแอนะมันไม่ได้รักกันเท่าเดิมแต่ว่าก็ นะรับผิดชอบความรับผิดชอบในความสัมพันธ์หรือ บางทีเราก็คบกันมานานจนเราก็ประเมินได้ว่าเออยังไงเราก็ไปกันไม่พ้นหรือว่า มันก็ต้องพึ่งพากันไปแบบเนี้ยซึ่งคุณเองก็จะนะคะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นทุกข์และไม่ได้เอาตัวเองต้องไปโฟกัสกับเรื่องที่เรารู้สึกว่าไม่สบายใจช่วงนี้คุณนะคะ มีอะไรไม่สบายใจหรือว่ามีอะไรที่รู้สึกไม่ดีก็มีแนวโน้มนะคะว่าในเมื่อมันไม่มีอะไรถ้ามันจะไม่มีอะไรดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเคลียร์มันก็ต้องคุยอันไหนไม่พอใจถ้าจะต้องเถียงถ้าจะต้องทะเลาะมันก็ต้องเป็นเช่นนั้นนะเราจะไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่นะถ้าต้องเถียงเนี่ยคุณก็เถียงแบบว่าเถียงสู้เหมือนกันนะคะชาวธาตุลมค่ะหรือว่าถ้าจะต้องทะเลาะคุณก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอ่ะอืมถ้าวันนึงทะเลาะแล้วจะมาประชดบอกเลิกหรืออะไรก็ตามคือคุณก็ไม่ได้แคร์นะคะในสิ่งที่มันจะมาทำร้ายจิตใจอะไรและมันกลายเป็นความชินชาไปนะคะชาวธาตุลมค่ะแต่สามเหรียญเนาะยังไงเรื่องราวระหว่างคุณกับคนรักนะคะสำหรับใครที่มีแฟนมีคู่ชีวิตอยู่แล้วเนี่ยมันก็ยังคงเป็นคู่ชีวิตกันอยู่นะคะเรายังจะมีแก้วตาดวงใจนะบางท่านอาจจะมีลูกมีสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงร่วมกันมามีธุรกิจที่ทำร่วมกันมาหรือมีอะไรก็ตามที่มันเป็นนะคะ เครื่องที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยได้รู้สึกว่าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้เรามีกันและกันนะคะมันก็ยังคงเหนียวแน่นอยู่ยังเห็นถึงพลังงานของการที่นะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ มันก็ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีกันและกันอยู่ บางท่านเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกอะค่ะว่าเออสงสัยมันจะเป็นเวรเป็นกรรมอาจจะมองไปแบบนั้นแล้วก็ได้นะคะชาวธาตุลมบรรยากาศยังไงก็ตามเนี่ยยังเห็นถึงการโกรธง่ายหายไวหรือว่าเป็นบรรยากาศที่มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าอะ อย่างน้อยนะคะถ้าสมมุติทะเลาะกันนะคะก็มีการที่คนรักเนี่ยจะง้อคุณด้วยการเปย์ให้ของมีค่าเอาใจพาไปกินอะไรอร่อยอร่อยคือมันทำให้คุณเองเนี่ยมีมีคุณค่าในตัวเองมากขึ้นแต่ตัวคุณเองนะถ้านะคะคุณรู้สึกว่าไม่พอใจหรือว่าคุณไม่โอเคมันจะแอบตามใจตัวเองนิดนึงเนาะไม่อยากคุยเราก็ไม่คุยนะคะใครที่เข้ามาจีบคุณแต่ว่าคุณไม่ชอบนะมันก็มีแนวโน้มว่าคุณ คุณก็จะเริ่มเริ่มไปมองหาคนอื่นแล้ว นะคะไม่ไม่มั่นใจแล้วว่ามันจะไปรอดหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเนี่ยเราก็จะเริ่มแสวงหาความรักใหม่ๆมาเพื่อที่จะเปรียบเทียบนะคะเพราะคุณเองจะไม่เสียเวลาอยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่นะคนโสดก็จะไม่เสียเวลาอยู่กับความโสดและจะออกหาความรักแล้วนะคะคนที่มีความรักไม่ชัดเจนแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบเขานะมันก็มีแนวโน้มว่าคุณเนี่ยจะตัดสินใจนะคะในการเหมือนกับว่าบอกเขาไปตรงๆว่าเราไม่ได้ชอบกันในสถานะเชิงชู้สาวและก็มีแนวโน้มว่าคุณจะนะคะออกตามหาความรักครั้งใหม่นะที่มันจะเป็นความรักที่ใช่ ในอนาคต เพราะว่าคุณรู้สึกไม่อยากเสียเวลากับคนที่ไม่ใช่นะ คนที่ไม่ใช่อ่ะทำยังไงมันก็ทำให้คุณไม่ชอบอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปให้ถูกที่ถูกทางดีกว่า มันจะได้แฮปปี้กันทุกๆฝ่ายนะคะ หรือใครที่มีคู่ชีวิตมีแฟนอยู่แล้วเนี่ย มันก็บ่งบอกว่าอันไหนที่คุณไม่พอใจ อันไหนที่คุณไม่ชอบเนี่ย ก็มีแนวโน้มเช่นกันว่าคุณก็จะพูดตรงๆนะ บอกตรงๆไป เพื่อที่ว่าเขาก็จะได้รู้ และเราเองก็จะได้รู้สึกว่าเราไม่ต้องมากังวลนะ ไม่พอใจอะไรคุณมีแนวโน้มนะ ช่วงนี้จะทะเลาะกันด้วยนะคะ ทะเลาะกันเถียงกันบางทีเนี่ยแหละ ตัวชาวธาตุลมเองนะคะ เป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อนนะ ชวนทะเลาะก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ อันไหนที่เราไม่พอใจเราก็ไม่คุยเลย อารมณ์ประมาณนั้นนะ อืม เห็นไหมว่ามันมีพลังงานของความเงียบเกิดขึ้น นะคะ ทะเลาะอาจจะเป็นทะเลาะกันมีปากเสียง แต่มันจบท้ายด้วยการนิ่งเงียบนะ ไม่คุยด้วยเป็น สี่ห้า วันเลยนะคะ หรือนะคะ สงครามเงียบก็คือทะเลาะแบบประชดประชัน ทำให้เขารู้ให้ได้ว่าไม่พอใจจะคุย ไม่แฮปปี้ที่จะคุยนะคะ ให้เขาไปประเมินเองนะ หรือ จริงๆคนรักอาจจะไม่ได้ทำอะไรผิดก็ได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบอ่ะ อืม ไม่ได้ดั่งใจคุณอะไรเงี้ย คุณก็จะไม่คุยนะ มันจะค่อนข้างมีความนะ มั่นใจในตัวเองนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าหน้าที่การงานของคุณ หรือว่าโอกาสที่คุณมีในเวลาเนี้ยนะ หน้าที่การงานสิ่งที่ทำมันกลับมามีความโดดเด่น ก็เลยทำให้คุณไม่ค่อยได้แคร์ความรู้สึกของคนรักเท่าที่ควรนะคะ หรือนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะในการนะคะ รับผิดชอบที่มากกว่าคนรักนะ ด้วยความที่เราอาจจะออกค่าใช้จ่ายมากกว่า เลี้ยงข้าวมากกว่า หรือว่า เออ เราทุ่มเทกว่า มันก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า นะ เราก็จะมี มีอีโก้อะ อืม นะ มีศักดิ์ศรีนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่พอใจคุณก็ ถ้าคุณถือไพ่เหนือกว่า หรือคุณทำอะไรได้มากกว่า คุณจะไม่ค่อยแคร์นะคะ คนรักเท่าที่ควรนะ อืม หรือสำหรับใครนะคะ ถ้ามีคนที่แบบ อาจจะเรายังไม่ชอบแบบเข้ามาจีบอะค่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมกับการที่จะให้ความสำคัญกับเขาในขั้น เอ่อ สเต็ปถัดไป หรือยังไม่อยากที่จะขยับสถานะ เพราะคุณก็รู้สึกว่า เอ๊ะ หรือจริงๆแล้วเนี่ย คุณก็ดูดีนะคะ และ ก็ควรที่จะได้รับความรักที่ดีจากคนที่เหมาะสมมากกว่านี้นะ เออ บางทีถ้าสมมติหน้าที่การงานที่เราต่างกัน เราเก่งกว่าเขานะคะ เราอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าเขา หรือว่าภูมิฐานทางครอบครัวดีกว่า มันก็ทำให้คุณเนี่ย อยู่ๆก็เริ่มรู้สึกว่า เราควรจะต้องไปหาคนที่ใช่กว่านี้นะ เออ มันเป็นประ- ประมาณนั้นไปนะคะ มันมีพลังงานของการที่ตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะนะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเปิดตัวตนที่แท้จริงเท่าไหร่นะ ใครที่เข้ามาเราก็ระวังตัวอยู่พอสมควรนะคะ หรือว่าช่วงนี้ก็จะมีโลกส่วนตัวสูงนะ ถ้ามีคนรักเราก็อยู่ใครอยู่มันอยู่กับโทรศัพท์ของตัวเองออนไลน์ บางคนเนี่ยมีมีเหมือนตัวตนอีกคนหนึ่งอะค่ะในโลกออนไลน์ แต่เวลาเจอหน้าแฟนหรือว่าอยู่ใกล้กับสามีภรรยาเนี่ย มันจะมีความรู้สึกว่ามันเงียบมันอึมครึมมากเลยนะ เพราะฉะนั้นก็นะ ชาวธาตุลมอย่าสนใจโทรศัพท์มากเกินไปนะคะ ช่วงนี้นะ หรือใครที่แบบอาจจะคบกันแล้วเป็นคู่ชีวิตกันแล้ว แต่บางทีโอเคแหละ คุณอาจจะมีความสามารถในการบริหารจัดการคู่ชีวิตมากกว่า ยังไงเราก็ต้องอย่าลืมในวันที่เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะคะ เราก็พึ่งพากันมาเนาะ มันไม่มีใครที่จะต้องเป็น the แบกไปตลอด ในที่ผ่านมาเขาก็อาจจะช่วยคุณ คุณก็อาจจะช่วยเขาก็พยายามนะคะ มองในมุมดีๆของตัวกันและกัน เราจะได้ไม่มีอีโก้ และเราก็จะได้ไม่รู้สึกว่าเมินเฉยกับความรักนะคะ มันก็ต้องใช้ความอ่อนแอ ความละเอียดอ่อน ความเป็นหญิง ความเป็นความอ่อนโยนในความสัมพันธ์เพื่อให้ความรักของเรามันดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ก็วันนี้ยังไงนะคะ อยากจะขอบพระคุณมากๆสำหรับทุกๆกำลังใจในการรับชมรับฟัง หากชอบนะคะ และรู้สึกว่าพลังงานตรงในการอ่านไพ่ในวันนี้เนี่ยคะ และอยากดูดวงส่วนตัวที่จะมีพลังงานที่แม่นยำมากกว่า จะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ในหน้าคลิปวิดีโอนี้แอดกันเข้ามาได้นะ แอด Hytarott นะคะ มีแอดด้วยนะ หรือถ้าจะสะดวกก็กดลิงก์เข้ามาได้นะ Facebook Instagram Line นะคะ แล้วก็มี Facebook Fanpage นะคะ ที่อัปเดตดวงรายวันในทุกๆวันนะคะ แฟนเพจในการขายหินมงคลหินเสริมดวงนะคะ ติดต่อติดตามกันเข้ามาได้เป็นกำลังใจให้กับไฮด้วยนะ ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามเอาไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทางไฮนะคะ จะมาทำคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวความรักเนี่ย อัปเดตในตลอดทุกๆวันเลยนะ เพื่อเราจะได้นะ อัปเดตความรักแล้วทันจะได้วางตัวถูกเกี่ยวกับความสัมพันธ์ให้งดงามและยั่งยืนในชีวิตของคุณนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมาก สวัสดีค่ะ